โอเค กลับมาอีกครั้งกับโปรแกรม Microsoft Mathematics นะ คราวนี้หลังจากที่เราติดตั้งโปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อเราเปิดโปรแกรมขึ้นมาเนาะ สิ่งที่เราจะพบเจอนะ ก็จะแบ่งออกได้เป็น 4 ส่วนนะ ส่วนที่เป็นเมนูด้านบนนะ ส่วนที่เป็นเมนูด้านบน แล้วก็ส่วนที่เป็น เขาเรียกว่าเป็น กล่องเครื่องคำนวณนะ อันนี้เป็นเหมือนรีโมทเลยนะ อันนี้ก็จะรวมคำสั่งต่างๆ แล้วก็ส่วนด้านล่างตรงนี้ก็คือส่วนที่เราจะป้อนข้อมูลเข้าไปว่าเราต้องการให้มันคำนวณนู่นนี่นั่นนะ เช่นนะ สมมุติว่าเราอยากจะเอา1/2บวกกับ5/8สมมุติเนาะ1/2เราก็พิมพ์ตัวนี้เนาะ บวกกับ5/8แล้วก็ กรอกข้อมูลเข้าไป เมื่อเรากรอกข้อมูลเข้าไปเสร็จนะ เราก็จะเลือกป้อนค่า หรือเราจะกด enter เลยก็ได้ งั้นส่วนด้านนี้ก็คือส่วนที่มันจะแสดงผลออกมา ซึ่งการแสดงผลน่ารักมาก มีการแสดงผลให้2แบบ เห็นไหม ถ้าเราเศษส่วนบวกกัน ก็จะบวกในลักษณะที่เป็นรูปของเศษส่วน หรือออกมาในรูปของทศนิยม มันเหมือนเครื่องคำนวณวิทยาศาสตร์เลยนะ ถ้าเรา ใช้เครื่องคำนวณวิทยาศาสตร์ได้ การคำนวณตรงนี้เหมือนกันเป๊ะ ไม่ว่าจะเป็นการกรอกข้อมูล การใส่วงเล็บ ทุกอย่างจะเหมือนกันหมดนะ สมมุติว่า เราต้องการคำนวณ square root 58 square root เราก็มาดูที่ตรงกล่องเครื่องคำนวณตรงนี้ เราจะเห็นมี square root นี่ เห็นไหม เราก็กด square root 58 กด enter เห็นไหม ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมา แบบนี้ นะ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราคำนวณ square root 8 ล่ะ เป็นยังไง square root 8 เห็นไหม ก็จะแสดงผลลัพธ์เหมือนใน เครื่องคำนวณวิทยาศาสตร์เลย ก็คือ แสดงในรูปของรูปอย่างง่ายไหม 2 square root 2 หรือแสดงในรูปของทศนิยมนะ ทีนี้ไอ้เจ้ากล่องตรงนี้เนี่ยเราสามารถปรับได้นะ จะปรับให้มันเล็กใหญ่ได้นะ ทีนี้ ผลตรงนี้นะ ถ้าเรารันมันก็จะไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะ เราอาจจะลบทิ้ง เช่นเราไม่อยากได้ตัวนี้ เราก็คลิกลบได้ นะ หรือ สมมุติว่า1/2บวก5/8 อุ๊ย ฉันพิมพ์ผิดอ่ะ ฉันอยากได้1/2บวก5/4 สมมุติ เราก็สามารถคลิกตรงนี้ นี่ แก้ไขรายการ ปุ๊บ แล้วเราก็มาแก้ จาก 8 เป็นเลข 4 แล้วก็ enter เห็นไหม ไม่ยาก ไม่ยากนะ สามารถทำได้ นะ ทีนี้ สมมุติเราอยากได้ ยาวๆหน่อย 18 หาร 6 คูณกับเปิดวงเล็บเปิดวงเล็บนะ4ลบ1ปิดวงเล็บ เราจะใช้คีย์บอร์ดพิมพ์ก็ได้หรือเราจะจิ้มเอาก็ได้นะหรือถ้าใครขี้เกียจใช้คีย์บอร์ดสามารถใช้ตรงนี้ได้เลยนะนี่บวกอะไร เปิดวงเล็บ เปิดวงเล็บนะ5ลบ3 5ลบ3ปิดวงเล็บ ยกกำลังสองยกกำลังสองอยู่ไหนนี่ยกกำลังสอง ถ้าเราอยากจะพิมพ์เองไอ้ยกกำลังสองก็ ไอ้ใส่หมวกแฮทน่ะนะ แล้วก็ลบด้วย รากที่3สมมติเราอยากได้รากที่3ของลบ27ลบ27นะ เวลาเราใส่ตรงนี้ ก็จะเหมือนกับการ คำนวณโดยใช้เครื่องคิดเลขวิทยาศาสตร์โดยโปรแกรมมันจะรู้เองว่าจะต้องคำนวณอะไรก่อนหลังตามลำดับขั้นตอนการคำนวณเหมือนเดิมนะ จากนั้นกด enter ดูปุ๊บ เราก็ได้คำตอบออกมาแล้วว่า คำตอบตรงนี้เนี่ยมันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นะ มีอะไรอีกที่เราสามารถใช้ได้ค่าสมบูรณ์นี่ค่าสมบูรณ์นะ absolute value ของลบ9วงเล็บ เห็นไหมเราก็สามารถทำได้ หรือเราอะไรอีกที่เราใช้ได้ ตรงนี้ก็ใช้เศษส่วนได้นะนี่ แต่จริงๆเราพิมพ์เอาเองก็ได้เนาะ เราจะพิมพ์แบบนี้ก็ได้6ส่วน18ก็ได้นะแต่ว่าพิมพ์เอาเองก็ได้เนาะ4ส่วน7นะเราก็พิมพ์เอาเองได้เหมือนเครื่องคิดเลขวิทยาศาสตร์ปกติเลยนะตรงนี้น่าจะไม่ยากเนาะอันนี้คือส่วนของการคำนวณนะแล้วก็ในส่วนของข้างบนตรงนี้นะเราสามารถเลือกได้ว่าตอนนี้เรากำลังจะกระทำ อยู่ระบบไหน อาจจะเป็นระบบจำนวนจริงระบบจำนวนเชิงซ้อนนะ ถ้าเราพูดถึงพวกฟังก์ชันตรีโกณมิติ ก็อาจจะเลือกเป็นองศาเรเดียนอะไรก็แล้วแต่นะทีนี้ ถ้าเราอยากจะได้ อย่างเงี้ยทศนิยมมันเยอะมากเราอาจจะ fix ตำแหน่งทศนิยมได้นะโดยการเลือกตรงนี้นะคะเช่นสมมติว่าเราอยากได้4ตำแหน่งใช่ไหม สมมติเอา1หาร3แล้วก็เลือกตรงนี้4ตำแหน่งต้องเลือกก่อนที่เราจะ enter เนาะ enter ปุ๊บนะเราก็จะได้4ตำแหน่งนะนอกจากนี้เนี่ยถ้าเราไม่ใช้แป้นพิมพ์เราสามารถถ้าใครมี ปากกาเนาะถ้าใครมีปากกาก็สามารถเลือกตรงนี้ได้นะนี่ สามารถเขียนด้วยลายมือได้ด้วย เขียนด้วยลายมือ ขึ้นหน่อยเนาะ สามารถเขียนด้วยลายมือได้ วิธีการเขียนเนาะเดี๋ยวขยายนิดนึงวิธีการเขียนเราก็เลือกตัวปากกาแล้วเราก็มาเขียนช่องข้างล่างนะเช่นเราเขียนเช่น1บวก3 มันไม่ยอมให้ใช่ไหม ลบก่อนลบก่อน 3 ใช้ลายมือยาก1บวก3แล้วก็กดป้อนค่า แต่ว่าค่อนข้างจะเขียนยากนิดนึงก็พิมพ์เอาดีกว่าเนาะเราว่า โอเค เนาะก็ ลองไปเล่นๆกันดูไม่น่าจะมีอะไรยุ่งยากสำหรับในส่วนของการคำนวณเบื้องต้นนะ อ่ะโอเคสำหรับอันนี้คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกัน ไม่น่าจะ ยาก จนเกินไปสำหรับเรื่องของการคำนวณเบื้องต้นนะเอาไว้แค่นี้เด้อสวัสดีจ้า